สวัสดีค่ะ ครูกนกพรประพฤติธรรมนะคะ วันนี้เราอยู่ในวิชาวิทยาศาสตร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 เรื่องงานและพลังงานค่ะ ในหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ เราจะประกอบไปด้วยหัวข้อด้วยกันทั้งหมด 3 หัวข้อ ได้แก่งานและกำลังงานค่ะ หัวข้อที่ 2 คือเครื่องกลอย่างง่าย และหัวข้อสุดท้ายก็คือพลังงานและการเปลี่ยนรูปพลังงานค่ะ เอาละค่ะ มาอยู่ที่หัวข้อแรกกันนะคะ ก็คืองานและกำลังงานค่ะคุณครูอยากให้นักเรียนนะคะ ทดลองเดินถือกระเป๋านักเรียนในแนวราบ จากนั้นก็ลองเดินขึ้นบันไดดูนะคะ ลองทำกันเลยค่ะ หลังจากที่ได้ทดลองกันแล้วนะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนเนี่ยหาข้อมูลเกี่ยวกับงานในทางฟิสิกส์นะคะ แล้วก็นำข้อมูลเนี่ยมาร่วมกันตอบคำถามค่ะสำหรับคำถามนะคะก็คือการถือกระเป๋าในแนวราบแตกต่างกับการเดินขึ้นบันไดอย่างไร นักเรียนว่าแตกต่างกันอย่างไรคะ คำตอบก็คือการถือกระเป๋าเดินในแนวราบไม่เกิดงานนะคะแต่การถือกระเป๋าเดินขึ้นบันไดนั้นเกิดงานค่ะ คำถามต่อไป การกระทำใดถือว่าเป็นการทำให้เกิดงาน คำตอบคืออะไรคะ เราพบว่าการถือกระเป๋าเดินขึ้นบันไดนั้นทำให้เกิดงานนะคะ ถ้าอย่างนั้นงานและกำลังงานหมายถึงอะไรคะ นักเรียนพอจะทราบคำตอบไหมคะ และถ้ายังไม่ทราบนะคะ เรามาค้นหาคำตอบผ่านการทำกิจกรรมงานและกำลังงานกันค่ะ สำหรับกิจกรรมนี้นะคะ วัสดุอุปกรณ์ก็จะได้แก่ภาพการกระทำต่างๆ ที่ทำให้เกิดแรงทั้ง 3 ภาพนี้นะคะ ได้แก่อะไรบ้าง ภาพแรกคือผลักตู้ให้เคลื่อนที่บนพื้นห้องนะคะ ภาพที่ 2 ก็คือลูกมะพร้าวกำลังหล่นจากต้น และภาพที่ 3 ก็คือช้างลากซุงค่ะ วิธีการทำกิจกรรมนะคะ คือให้นักเรียนเนี่ยแบ่งกลุ่ม แต่ละกลุ่มก็ร่วมกันพิจารณาภาพทั้ง3ภาพนะคะ แล้วก็เขียนแผนภาพของแรงที่กระทำต่อวัตถุในแต่ละภาพ จากนั้นนะคะให้อธิบายเกี่ยวกับแรงแล้วก็ระยะทางที่เกิดขึ้นในภาพค่ะทำการบันทึกผลนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มทำกิจกรรมกันนะคะ เรามาร่วมกันตอบคำถามก่อนทำกิจกรรมค่ะคำถามแรกก็คือปัญหาของการทดลองนี้คืออะไร นักเรียนคิดว่าปัญหาของการทดลองนี้คืออะไรคะ สำหรับปัญหาของการทดลองนี้ก็คือ งานและกำลังงานหมายถึงอะไรสำหรับสมมติฐานนะคะ นักเรียนคิดว่าภาพการกระทำต่อวัตถุทั้ง3ภาพ เกิดงานหรือไม่ นักเรียนคาดเดาว่าอย่างไรคะ เกิดงานหรือว่าไม่เกิดงาน สำหรับคุณครูนะคะ คุณครูคาดเดาว่าทั้ง3ภาพนะคะ น่าจะเกิดงานทั้ง3ภาพเลยค่ะ เอาละค่ะ นักเรียนนะคะ ลงมือทำกิจกรรมกันเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมที่จะนำผลการทำกิจกรรม มาอภิปรายร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะ ลงมือทำเลยค่ะ และหลังจากที่นักเรียนได้ทำกิจกรรมแล้วนะคะ เราลองมาดูตัวอย่างบันทึกผลการทำกิจกรรมกันดูค่ะสำหรับภาพแรกนะคะ นั่นก็คือภาพของการผลักตู้ให้เคลื่อนที่บนพื้นห้องนะคะ แรงที่เกิดขึ้นมีอะไรกันบ้างมาดูกันค่ะ แรง F ในภาพนะคะ ก็จะหมายถึงแรงที่คนนั้นใช้ในการดันตู้นะคะ และเมื่อตู้ขยับนะคะ ก็จะเกิดแรง F เล็กนั่นก็คือแรงเสียดทานนั่นเอง นอกจากนี้นะคะก็ยังมีแรง mg นั่นก็คือน้ำหนักของวัตถุนั่นเอง และเมื่อน้ำหนักของวัตถุนะคะ กดทับลงไปที่พื้น ก็จะมีแรง N ซึ่งก็คือแรงปฏิกิริยาตั้งฉากนะคะ เป็นแรงที่พื้นดันตู้กลับขึ้นไปในแนวดิ่งค่ะ และภาพที่2นะคะก็คือลูกมะพร้าวกำลังหล่นจากต้นนะคะ ในภาพนี้เราจะพบว่ามีแรงที่กระทำต่อลูกมะพร้าวก็คือแรง mg นั่นจะเป็นแรงเนื่องจากน้ำหนักของวัตถุนะคะ หรือแรงที่โลกดึงดูดลูกมะพร้าว แล้วก็แรงต้านจากอากาศค่ะ ไปต่อกันที่รูปที่3นะคะ รูปที่3ก็คือช้างลากซุง แนวแรงที่เกิดขึ้นนะคะ แรง F จะเป็นแรงดึงจากเชือกนะคะ แล้วก็แรง F เล็กจะเป็นแรงเสียดทานระหว่างซุงกับพื้นนะคะ mg ก็จะเป็นแรงเนื่องจากน้ำหนักของวัตถุที่กดทับลงที่พื้น และแน่นอนค่ะก็จะมีแรง N แรงปฏิกิริยาตั้งฉากนะคะ เป็นแรงที่พื้นดันซุงกลับขึ้นไปในแนวดิ่งค่ะ หลังจากที่เราทำกิจกรรมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเรามาร่วมกันตอบคำถามหลังการทำกิจกรรมกันค่ะสำหรับคำถามแรกนะคะคือเมื่อออกแรงผลักตู้ให้เคลื่อนที่ลูกมะพร้าวที่หล่นแล้วก็ซุงที่ถูกช้างลากวัตถุมีการเคลื่อนที่ในทิศทางอย่างไร นักเรียนตอบว่าอะไรกันคะ คำตอบนะคะสำหรับตู้นะคะตู้เคลื่อนที่ไปทิศทางเดียวกันกับแรงที่เด็กดัน ลูกมะพร้าวจะเคลื่อนที่ตามทิศทางเดียวกันกับแรงที่โลกดึง และซุงนะคะเคลื่อนที่ไปในแนวระดับในทิศเดียวกันกับการเคลื่อนที่ของช้างนั่นเองค่ะคำถามที่2นะคะคือการที่ออกแรงกระทำต่อตู้การที่ลูกมะพร้าวหล่นนะคะแล้วก็การที่ซุงถูกลากเกิดงานหรือไม่อย่างไร นักเรียนตอบว่าอะไรคะเกิดงานหรือไม่คะ คำตอบก็คือเกิดงานนะคะโดยตู้มีการเคลื่อนที่ไปตามแนวแรงที่ผลักนะคะลูกมะพร้าวมีการหล่นตามแรงดึงดูดของโลกและซุงมีการเคลื่อนที่ตามแรงดึงของเชือกค่ะ สำหรับคำถามที่3คือนักเรียนจะทราบปริมาณงานในแต่ละภาพได้อย่างไร จะทราบยังไงคะ รู้คำตอบไหมเอ่ย ปริมาณงานในแต่ละภาพนะคะสามารถคำนวณได้จากผลคูณระหว่างขนาดของแรงกับระยะทางตามแนวแรงนั่นเองค่ะหลังจากที่เราทำกิจกรรมกันเรียบร้อยแล้วนะคะคุณครูอยากให้นักเรียนเนี่ยสรุปผลการทำกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะนักเรียนสรุปว่าอย่างไรกันบ้างคะร่วมกันอภิปรายได้เลยนะคะ เอาละค่ะสำหรับสรุปผลการทำกิจกรรมนะคะเราก็จะได้ว่างานหมายถึงผลคูณของแรงในทิศทางการเคลื่อนที่กับระยะทางที่เคลื่อนที่ตามแนวแรงนะคะ นอกจากนั้นนะคะกำลังงานจะหมายถึงอัตราส่วนระหว่างงานกับเวลาเอาละค่ะหลังจากที่เราทำกิจกรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนักเรียนเนี่ยร่วมกันวิเคราะห์นะคะว่ากิจกรรมใดบ้างในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยที่ทำให้เกิดงานจากนั้นนะคะให้นำกิจกรรมเหล่านั้นเนี่ยมาเขียนเป็นแผนภาพความคิดค่ะแล้วก็นำเสนอร่วมกันนะคะคุณครูมีตัวอย่างแผนภาพความคิดให้นักเรียนดูนะคะกิจกรรมในชีวิตประจำวันของเราที่ทำให้เกิดงานมีอะไรบ้างตัวอย่างเช่นการแบกกล่องขึ้นรถบรรทุกนะคะ หรือว่าการยกกระเป๋าขึ้นบันไดนะคะไม่ว่าจะเป็นการหิ้วถุงผลไม้ขึ้นอาคารนะคะไม่ว่าจะเป็นชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 ได้หมดเลยนะคะหรือจะเป็นการยกหนังสือจากโต๊ะไปวางบนชั้นหนังสือก็ได้นะคะนักเรียนอาจจะมีตัวอย่างกิจกรรมที่แตกต่างจากตรงนี้ก็ได้นะคะนำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันค่ะต่อจากนั้นนะคะคุณครูอยากให้นักเรียนแต่ละกลุ่มเนี่ยร่วมกันวิเคราะห์ตัวอย่างการคำนวณเกี่ยวกับงานแล้วก็กำลังต่อไปนี้ค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ สำหรับตัวอย่างแรกนะคะก็คือใน A เนี่ยแบกปูนหนัก 500 นิวตันขึ้นไปบนเนินเขาซึ่งสูง 10 เมตรนะคะเพื่อที่จะสร้างเจดีย์ งานที่เกิดขึ้นจากการแบกปูนนี้มีค่าเท่าใด และค่าในอินแบกปูนเช่นเดียวกันเลยนะคะเช่นเดียวกันกับใน A นะจะเกิดงานเท่ากันหรือไม่อย่างไร เราไปคำนวณหางานของนาย A แล้วก็นายอินกันค่ะงานของนาย A นะคะเกิดจากผลคูณระหว่างแรงกับระยะทางตามแนวแรงนะคะนาย A เนี่ยออกแรงแบกปูนซึ่งหนัก 500 นิวตันเพราะฉะนั้นแรงก็คือ 500 นิวตันนะคะระยะทางที่เคลื่อนที่ได้ก็คือ 10 เมตรดังนั้นงานของนาย A จึงมีค่าเท่ากับ 5,000 จูล ส่วนนายอินค่ะนายอินออกแรงก็ 500 นิวตันเท่ากันแล้วก็ระยะทางก็คือ 10 เมตรเท่ากันนะคะดังนั้นงานของนายอินก็เท่ากับ 5,000 จูลเช่นเดียวกันค่ะเราจึงสรุปได้ว่านาย A และนายอินทำงานเท่ากันค่ะไปที่ตัวอย่างถัดไปนะคะนักเรียน 2 คนหิ้วกล่องอุปกรณ์มวล 20 กิโลกรัมขึ้นบนอาคารเรียนซึ่งสูง 2.5 เมตรนักเรียนคนที่ 1 ใช้เวลา 10 วินาที นักเรียนคนที่ 2 ใช้เวลา 20 วินาที นักเรียนทั้ง2คนใช้กำลังเท่ากันหรือไม่อย่างไรนะคะโดยในที่นี้เรากำหนดให้ว่ามวล 1 กิโลกรัมจะหนักเท่ากับ 10 นิวตันค่ะ เราไปดูของนักเรียนแต่ละคนกันนะคะ สำหรับกำลังของนักเรียนคนที่ 1 นั้นก็จะหาได้จากอัตราส่วนระหว่างงานกับเวลา นักเรียนคนที่1นะคะทำงานโดยการเกิดจากแรง 200 นิวตันนะคะคูณกับระยะทางคือ 2.5 เมตรแล้วก็หารด้วยเวลาที่ใช้ก็คือ 10 วินาที ผลลัพธ์ที่ได้นะคะนักเรียนคนที่1เนี่ยใช้กำลังไปคือ 50 วัตต์ ในขณะที่นักเรียนคนที่2นะคะ กำลังที่ใช้ไปเกิดจากแรงคือ 200 นิวตันคูณกับระยะนะคะก็คือ 2.5 เมตรแต่เวลาที่ใช้คือใช้เวลาไป 20 วินาทีนะคะดังนั้นนักเรียนคนที่2เนี่ยจะมีกำลังนะคะหรือว่าจะใช้กำลังไปอยู่ที่ 25 วัตต์ค่ะ เราก็จะเห็นนะคะว่านักเรียนทั้งสองคนนี้เนี่ยใช้กำลังไม่เท่ากันนะคะซึ่งโดยปกติแล้วนะคะในเครื่องจักรเนี่ยจะมีการระบุตัวเลขที่แสดงกำลังของเครื่องจักรเอาไว้นะคะแต่ว่าจะแสดงในหน่วยของกำลังม้านะคะโดยที่ 1 กำลังม้าเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ 146 วัตต์นั่นเอง เอาละค่ะ ทีนี้นะคะคุณครูอยากให้นักเรียนแต่ละกลุ่มเนี่ยร่วมกันวางแผนคำนวณเกี่ยวกับงานแล้วก็กำลังที่เกิดจากแรงที่กระทำต่อวัตถุนะคะ แล้วก็สรุปสิ่งที่เข้าใจเป็นความรู้ร่วมกันนะคะ ลงมือเลยค่ะ สำหรับการคำนวณอันแรกนะคะ ข้อที่ 1 ก็คือ แก้วเนี่ยผลักโต๊ะด้วยแรง 50 นิวตันนะคะ ไปเก็บไว้หลังห้องซึ่งอยู่ห่างออกไปเป็นระยะ 3 เมตร คำถามคือแก้วทำงานได้เท่าไรค่ะ จากสูตรนะคะในการหางานก็คืองานเกิดจากผลคูณระหว่างแรงกับระยะใช่ไหมคะ แก้วออกแรงคือ 50 นิวตันนะคะ โต๊ะเคลื่อนที่ไปเป็นระยะทาง 3 เมตร เพราะฉะนั้นงานของแก้วก็คือ 150 จูลค่ะ คำถามข้อที่ 2 คือ ถ้าแก้วใช้เวลาผลักโต๊ะไปหลังห้องเป็นเวลา 10 วินาที แก้วมีกำลังงานเท่าใด จากสูตรการหากำลังนะคะ เกิดจากงานหารด้วยเวลา เพราะฉะนั้นงานของแก้วก็คือ 150 จูล ใช้เวลาไป 10 วินาที ดังนั้นแก้วมีกำลังงานเท่ากับ 15 วัตต์ค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ เมฆยกกล่องหนัก 2 กิโลกรัมขึ้นไปไว้บนหิ้งนะคะ ซึ่งอยู่สูงจากพื้น 1.5 เมตร เมฆต้องทำงานเท่าใดนะคะ ซึ่งในข้อนี้เรากำหนดให้ค่าความเร่งเนื่องจากสนามโน้มถ่วงของโลกนะคะ มีค่าเท่ากับ 10 เมตรต่อวินาทียกกำลัง 2 ค่ะ ในกรณีนี้นะคะ เราจะได้ว่าแรงที่เมฆใช้ในการยกกล่องนั้นจะเท่ากับน้ำหนักของกล่อง ซึ่งน้ำหนักของกล่องนะคะ ตามสมการก็คือ mg คือผลคูณระหว่างมวลของกล่องกับค่า g นะคะ ค่าความเร่งเนื่องจากสนามโน้มถ่วงของโลก ผลคูณที่ได้น้ำหนักของกล่องก็จะเท่ากับ 20 นิวตันนะคะ ดังนั้นงานที่เมฆใช้ในการยกกล่องใบนี้ก็จะเท่ากับ 20 นะคะ ก็คือแรงคูณกับระยะตามแนวแรงก็คือ 1.5 เมตร ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเมฆต้องทำงานเท่ากับ 30 จูลค่ะ และข้อที่ 4 ถ้าเมฆใช้เวลายกกล่อง 5 วินาที เมฆมีกำลังงานเท่าใด สำหรับกำลังงานนะคะ หาได้จาก อัตราส่วนระหว่างงานกับเวลานะคะ ซึ่งเมฆเนี่ยทำงานไปแล้ว 30 จูลนะคะ ใช้เวลาไป 5 วินาที เพราะฉะนั้นเมฆก็จะมีกำลังเท่ากับ 6 วัตต์นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ นักเรียนคะ นักเรียนเรามาร่วมกันสรุปสิ่งที่เข้าใจเป็นความรู้กันดีกว่าค่ะสำหรับเรื่องงานนะคะ งานนั้นเนี่ยเราใช้สัญลักษณ์คือตัว W นะคะ จะหมายถึงผลของแรงที่ทำให้วัตถุเคลื่อนที่ตามแนวแรงนะคะ แล้วก็เราคำนวณหางานได้จากสมการที่ว่า W นะคะ เท่ากับ F คูณ S โดย F นั้นก็คือแรงนะคะ มีหน่วยเป็นนิวตัน แล้วก็ S จะหมายถึงระยะตามแนวแรง มีหน่วยเป็นเมตรค่ะ สำหรับหน่วยของงานนะคะ จะมีหน่วยเป็นนิวตันเมตรก็ได้นะคะ หรือมีหน่วยเป็นจูลก็ได้ค่ะ นอกจากนั้นนะคะกำลังเนี่ยเราใช้สัญลักษณ์คือตัว P นะคะจะหมายถึงอัตราส่วนระหว่างงานกับเวลานะคะซึ่งสามารถคำนวณหากำลังได้จากสมการ P เท่ากับ W ส่วน T นะคะหรือจะเท่ากับ F คูณ S ทั้งหมดหารด้วย T ก็ได้นะคะหรือจะเท่ากับ F คูณกับ V ก็ได้ค่ะแล้วแต่ละตัวคืออะไรกันบ้างมาดูกันเลยนะคะ P ก็จะหมายถึงกำลังหน่วยของกำลังก็จะมีหน่วยเป็นจูลต่อวินาทีหรือหน่วยเป็นวัตต์นั่นเอง ส่วน W นะคะจะหมายถึงงานมีหน่วยเป็นจูลค่ะ T จะหมายถึงเวลานะคะมีหน่วยเป็นวินาที ส่วน S ก็จะหมายถึงการกระจัดนะคะมีหน่วยเป็นเมตรและ V ก็คืออัตราเร็วค่ะมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาที เอาละค่ะหลังจากที่เราได้เรียนรู้เรื่องของงานแล้วก็กำลังงานกันไปแล้วนะคะคุณครูอยากให้นักเรียนแต่ละกลุ่มเนี่ยนำเสนอวิธีการแล้วก็ผลการคำนวณเกี่ยวกับงานแล้วก็กำลังนะคะโดยจัดกิจกรรมแบบ Team Games Tournament นะคะจากนั้นก็นำข้อมูลของแต่ละกลุ่มเนี่ยมาร่วมกันวิเคราะห์แล้วก็สรุปความรู้ร่วมกันอีกครั้งนะคะ แล้วก็คุณครูอยากให้นักเรียนเนี่ยได้มีการสะท้อนความคิดผลการศึกษานะคะแล้วก็หาจุดเด่นจุดด้อยที่ควรปรับปรุงนะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะอยากให้แต่ละคนนะคะลองทบทวนหรือว่าลองตรวจสอบดูนะคะว่าเรายังมีประเด็นไหนที่ยังไม่เข้าใจนะคะหรือยังอยากที่จะหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะจากนั้นลองเขียนเป็นประเด็นคำถามแล้วก็มาอภิปรายร่วมกันกับเพื่อนๆนะคะหรือว่าให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยกันอภิปรายนะคะ และเมื่อจากเรียนแล้วนะคะอย่าลืมที่จะนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะคะขอให้นักเรียนสนุกกับการเรียนรู้ค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ